รักที่ดีที่สุดคือการรักตัวเอง แล้วการรักตัวเองเราจะเริ่มต้นที่ตรงไหน มันไม่ง่ายเลย บางครั้งเราพยายามที่จะรักคนอื่นเพื่อให้คนอื่นรักเรา แต่แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเศร้า ที่เขาคนนั้นก็ไม่เคยรักเราเลย ส่วนมากก็มักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิง พยายามที่จะรักคนอื่น จนเราลืมที่จะรักตัวเราเอง เรากลับมารักตัวเองกันนะคะ 14 แนวคิดนี้จะทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้น 1. เมื่อไหร่ที่เราทำอะไรสักอย่างด้วยความตั้งใจอย่างที่สุดแล้ว ก็นับเป็นความพยายามที่น่าภาคภูมิใจ ไม่ว่าคนอื่นจะมองเห็นหรือไม่ก็ตาม 2. หลายครั้งช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ก็กลายเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะมันคือช่วงเวลาที่เราได้หันกลับมาทบทวนตัวเอง มองหาโอกาสใหม่ๆในชีวิต และเปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนเป็นจุดจบ ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม 3. จงอย่าตามหาความสมบูรณ์แบบ แต่จงแสวงหาความสุขในแบบของคุณ 4. ความสัมพันธ์ควรช่วยให้คนสองคนเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่ฉุดรั้งใครคนหนึ่งไว้จากการเติบโตและการมีความสุข 5. ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก ขอแค่มีความกล้าที่จะเริ่มต้นแค่นั้นก็พอ 6. การยืดอกขึ้นอย่างภาคภูมิใจ แม้จะต้องพ่ายแพ้ นั่นก็คือความหมายของชัยชนะที่แท้จริง 7. แทนที่จะรอคอยความรักจากใครสักคน เพื่อมาเติมเต็มความสุข มันอาจจะดีกว่าถ้าเราเรียนรู้ที่จะเป็นผู้สร้างความสุขนั้นให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง 8. สุดท้ายแล้วเราจะกลายเป็นเพียงความทรงจำของใครบางคน ดังนั้นจงทำทุกวันให้ดีที่สุด เพื่อเป็นความทรงจำที่ดีในชีวิตของเขา 9. พายุทุกลูกไม่ได้พัดผ่านมาเพื่อที่จะทำลายเราเสมอไป แต่บางลูกก็อาจพัดผ่านมาเพื่อเปิดเส้นทางให้แก่เรา 10. สิ่งดีๆทุกอย่างล้วนแต่ต้องการเวลาในการบ่มเพาะด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครเป็นคนเก่งมาตั้งแต่ต้น โดยไม่ผ่านความล้มเหลวมาก่อน 11. ถ้าเราปล่อยให้ช่วงเวลาดีๆในชีวิตผ่านเลยไปโดยไม่ทำอะไรกับมัน สิ่งเดียวที่จะหลงเหลืออยู่ก็คือความรู้สึกเสียใจ ว่าเราน่าจะทำทุกอย่างได้ดีกว่านี้ 12 ก่อนที่เราจะเอาชนะใครสักคน คู่ต่อสู้คนแรกที่เราต้องชนะให้ได้ ก็คืออีโก้ของตัวเราเอง 13 คุณค่าที่แท้จริงของเราไม่ได้วัดกันที่ว่าเราร่ำรวย หรือประสบความสำเร็จมากแค่ไหน แต่สำคัญที่ว่าเราสามารถสร้างความสุข ความสวยงามให้โลกใบนี้ได้มากเพียงใด 14 ก่อนที่จะรักใครสักคนได้อย่างแท้จริง ต้องเริ่มต้นจากการที่เรารักและเข้าใจเห็นคุณค่าของตัวเองเสียก่อน ถ้าเรารักตัวเองและมองเห็นคุณค่าในตัวเอง เราก็จะรักผู้อื่นและมองเห็นสิ่งดีๆในตัวผู้อื่นได้มากขึ้น มารักตัวเองกันนะคะ